สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel นะคะ ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำเช็คดวงพลังงานความรักนะคะ เดือนกันยายนผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะนะคะ เราจะเช็คพลังงานแบบโดยรวมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการกด subscribe นะคะ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับผู้ที่มาดูดวงส่วนตัวแล้วก็รับเลขมงคลนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงเช็คพลังงานแบบภาพรวมนะคะไพ่ออกมาแบบไหนก็คือหมอแจนจะอ่านเป็นแบบนั้นนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปตรงกับพลังงานของท่านใดนะคะ การชมเพื่อความบันเทิงนะคะ อาจจะตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงบ้างนะคะ เป็นแบบเพื่อ entertainment นะคะ เอาละค่ะ ชาววันพฤหัสบดีนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เป็นแบบไหนเนาะ ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ โอนเงินเพื่อจองคิวนะคะ เป็นแบบพิมพ์คำถามนะคะ โอนอ่าสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท โอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว พิมพ์คำถามทิ้งไว้ ห้าคำถามนะคะ และหมอจะจัดเรียงตามยอดการโอนนะคะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ได้เลขมงคลไปแล้วนะคะ ทั้งการงานการเงินความรักหรือว่าติดต่อสื่อสารทั้งออนไลน์หาแฟนต่างชาตินะคะ ได้ผลดีก็เลยกลับมาขอให้คนอื่น แนะนำเพื่อนมาให้ต้องกลับขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆสปปลาวนะคะ ที่มาดูดวง แล้วก็มาขอเลขมงคลกับหมอแจนกับขอบพระคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ อย่าลืมเข้าไปชมคลิปนะคะ เดือนกันยายนนะคะ ที่หมอแจนทำไว้ให้แล้วนะ ตามธาตุนะคะ เช็คดวงทั่วไปนะคะ ในนั้นจะมีทั้งดวงทั่วไปการงานการเงิน ความรักคนโสด แล้วก็ความรักแบบอ่า คนรอคนรักเก่าอ่าคนรอคนรักเก่านะคะ แล้วก็ soulmate นะคะ เช็คพลังงานความรักแบบ soulmate นะ ตามธาตุนะคะ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟนะคะ เอาละค่ะนะคะ เอาละค่ะ เราเช็คพลังงานนะคะ ขอพลังงาน energy นะคะ โอเค ไพ่ใบแรกนะคะ ชาววันพฤหัสบดีนะ Two of Cups ไพ่เนื้อคู่นะ มีคนเจอเนื้อคู่ มีความรักที่สุขสมบูรณ์นะคะ มีคน มีความรักที่ดีนะคะ มีความร่ำรวยเนาะ คนรักร่ำรวย อยู่กันเป็นครอบครัวนะ มีพลังงานของข้าราชการ ทหารตำรวจ คนในเครื่องแบบนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่อยู่กันเป็นแบบครอบครัวนะคะ มีบุคคลหนึ่งบุคคลใดนะคะ หรือว่านะคะความสัมพันธ์ เป็นไพ่แปดดาบเนาะอาจจะมีพลังงานที่ มีมีความเครียดคิดวิตกกังวลนะคะ คนบางคนก็คืออาจจะเหมือนยึดติดกับความสัมพันธ์เก่า หรือว่ามีบุคคลหนึ่งบุคคลใดที่เดินทางห่างไกลไปทำงานนะคะ แล้วก็เหมือนมีการรอคอย แล้วก็มีความคิดมากเครียดคิดวิตกกังวลในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีการเย็นชาใส่กันในความสัมพันธ์นะคะ ไพ่เก้าไม้เท้านี่อ่ามันจะเหมือนว่าเรารอคอยนะคะ ใครสักคนหนึ่งให้กลับมานะคะ หรือว่าคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทหารตำรวจวิศวะนะคะ อยู่ต่างประเทศนะคะ เดินทางทำงาน ไม่ได้เจอไม่ได้พบเจอกันเนาะไม่ได้แสดงความรักต่อกันนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่เจ็ดไม้เท้านะเจ็ดไม้เท้าอาจจะมีอุปสรรคนะคะ หรือว่ามีการบล็อกกันขึ้นไปในความสัมพันธ์เนาะมีการบล็อกมีการนิ่งในความสัมพันธ์นะคะ มีมีการบล็อกกันไปเนาะทีนี้เราจะมาเช็คความรู้สึกของคุณนะ ใจของคุณนะ ชาววันพฤหัสนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะ ในความรักช่วงเดือนกันยายนนะคะ มีความวุ่นวายเนาะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ ความคิดของตัวคุณเองนะคะ เป็นบุคคลอื่น บุคคลภายนอก ที่มีอิทธิพลทำให้ความรักความรู้สึกของคุณวุ่นวายนะคะ อาจจะเป็นการงานของเขานะคะ คนที่คุณรักคนที่คุณดิวด้วย เป็นการรอคอยนะคะ คนรักที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล หรือคุณรู้สึกเหมือนว่าเขาเป็นคนที่ทรงเสน่ห์เจ้าเสน่ห์นะคะ คิดว่าจะมีคนอื่นไหมนะคะ ในความรู้สึกของคุณมีความหวาดระแวงนะคะ ชาววันพฤหัสบดีนะเครียดคิดมากวิตกกังวล อาจจะถึงขั้นแบบ นอนไม่หลับวิตกกังวล มีคนทำลับหลังคุณนะคะ เป็นความรู้สึกของคุณนะ เป็นไพ่ เป็นไพ่สิบดาบนะคะแทงโดนแทงข้างหลังรักสามเศร้าเราสามคน หรือว่าเราได้ไปรับรู้ว่าเขานะคะ แอบคุยกับคนอื่นหรืออะไรแบบนี้นะคะ พลังงานใบต่อมานะคะ เป็นไพ่ The Tower นะ The Tower อาจจะมีอะไรความสัมพันธ์ที่พังทลายไปอย่างรวดเร็วนะคะ ความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกเหมือนว่าเราตกใจช็อกกับการได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าเขาแอบเจ้าชู้แอบนอกใจเราอะไรแบบนี้นะคะ นะคะ เรารู้สึกเหมือนเราตกใจเหมือนใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่หักหลังเราไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับบุคคลอื่น Page of Wands นะคะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุน้ำราศีกรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ทีนี้เราจะมาเช็คอ่า เราจะมาเช็ค คนที่คุณนะคะรู้สึกด้วยเขาคิดอะไรใจใจของเขานะคะคนที่คุณนึกถึงคนที่คุณวันพฤหัสนึกถึงนะคะคนที่ชาววันพฤหัสรักนะคะคิดถึงรักใครเนาะรู้สึกอย่างไรเนาะ มีไพ่พลังงานออกมานะคะหนึ่งใบนะ Ten of Swords นะคะเป็นไพ่ใบแรกนะ Ten of Swords แสดงว่าทั้งคุณและเขารู้สึกเหมือนเครียดเครียดคิดวิตกกังวลกับความสัมพันธ์นะ เครียดคิดวิตกกังวลมีไฟได้ไฟหนึ่งนะคะอาจจะเริ่มต้นหรือว่านะคะแอบทำทำอะไรลับหลังเรานะคะ หรือว่าเป็นทั้งคุณและเขาหรือเปล่านะคะเพราะมันจะมีสิบดาบขึ้นทั้งความรู้สึกของคุณและของเขานะคะหรือว่ามีปัญหากันนะคะในความรักความสัมพันธ์นะ ไพ่ไปต่อมา King of Cup นะ เขารู้สึกนะคะเสียใจเนาะผิดหวังเศร้าแต่ก็ยังมีความรักอยู่ตรงนี้เนาะ Eight of Pentacles Ace of Pentacles ก็คือยังมีความรักเขายังถือความรักความสัมพันธ์อันนี้อยู่เนาะ คุณบล็อกเขาหรือเขาบล็อกคุณคะอันนี้มีไพ่ Seven of Swords เอ่อ Seven of Wands นะมาทั้งคู่เลยเนาะเป็นไพ่ใบนี้กับใบนี้เนาะ แสดงว่ามีการบล็อกกันเกิดขึ้นเนาะมีการบล็อกกันความสัมพันธ์กันไปเครียดคิดวิตกกังวลก็เลยเหมือนว่าอีกคนหนึ่งก็รอคอยอีกคนหนึ่งนะคะให้เลิกบล็อกให้อ่ามันเหมือนแบบความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปมันมันมีอุปสรรคขวากหนามนะคะในความรักของชาววันพฤหัสนะคะ ไพ่ใบต่อมาไพ่ The Death นะไพ่ The Death มันเหมือนการจบสิ้นบางสิ่งบางอย่างหรือเพื่อเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างนะคะความรักความสัมพันธ์ที่ไม่เข้าใจกันหรือว่าความที่เอ่อเคยเป็นครอบครัวเคยเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันได้จบหรือว่ามันได้หยุดสิ้นลงนะคะมีพลังงานของชาวพิจิกธาตุน้ำนะคะเพิ่มมาเป็นพลังงานความรักที่เป็นคนรักที่รักแรงเกลียดแรงหึงหวงนะคะหึงหวงในความสัมพันธ์นะเขารักแรงหึงแรงเนาะ สิบเหรียญนะสิบเหรียญเนี่ยก็คือมันเหมือนว่ายังอยากมีคือมันเหมือนว่าความรู้สึกของเขาอาจจะแบบ บล็อกกันไปเลิกกันไปห่างกันไปแล้วนะคะแต่ตัวฟังพลังงานของเขาอะยังเหมือนว่ายังคิดถึงคุณยังรักคุณนะคะเหมือนยังรักยังรอจบเพื่อเริ่มต้นใหม่อะไรแบบนี้นะคะ โอเคหรือว่าบางกรณีนะคะ อ่าเขานะคะ ห่างกับคุณไปแล้วคุณก็ได้มารับรู้บางสิ่งบางอย่างว่าเขาอะมีครอบครัวตัวจริงๆของเขาอยู่แล้วที่ต่างประเทศหรือที่เราที่ห่างเราไปหรือที่เขาเงียบไปกับเราอะไรแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นการดวงดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่ดวงของใครสักคนนะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะชมเพื่อเป็น entertainment ไปเนาะ โอเคแนวโน้มนะคะในอนาคตเรามาดูกันเนาะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะในความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะ Knight of Wands นะมันมีพลังงานนะคะเหมือนว่ามีม้าวิ่งเข้ามานะคะในความสัมพันธ์เนาะเหมือนมีคนที่ติดต่อกลับมา Two of Two of Wands นะก็คือมีคนติดต่อมาจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะเหมือนว่าเป็นการรอคอยกันอยู่เนาะ Six of Wands เนาะ มีการง้อกันเกิดขึ้นเนาะ มีการติดต่อสื่อสารเนาะ The High Priestess แต่ความรักความรู้สึกนะคะ ความรักมันยังเป็นความลับ มันเหมือนว่าชาวพฤหัสเนี่ย เป็นคนที่อยู่ในความลับของอีกคนหนึ่งนะคะ แรกเริ่มและคือข้อหนึ่งคือถ้าคุณเป็นคนที่แต่งงานมีครอบครัวอะไรแล้วเนาะรักกับเขาอย่างเงี้ยนะและเขาเดินจากไปอย่างเงี้ย เหมือนว่าเขาอะไปมีคนอื่น ข้อที่สองนะคะ คือชาววันพฤหัสเนี่ยนะคะ มารู้ทีหลังว่าเราอะนะคะเป็นคนที่สองของเขาเป็นคนที่อยู่ในความลับของเขา ตอนแรกเขามากับมาหาเรามาอะไรเงี้ยมาดีมารักเรามาอยู่กับเรานะ สักระยะหนึ่งเสร็จแล้วเขาก็กลับบ้านเขาไปนะคะ แล้วเราจะได้มารู้ความจริงเนาะ Ace of Wands มันเหมือนว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยยังคงอยู่เนาะยังพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะ มีการรอคอย มีการรอคอย The Hangman นะ เหมือนมีการรอคอยเขาอะอืม The High Priestess มันเป็นความลับ มันเป็นความรักที่เป็นความลับอะเนาะ มันเป็นอารมณ์ที่หน่วง มันเป็นอารมณ์ที่เขาเรียกยังไงอะเหมือนเรามีเซนส์รับรู้ว่าเออเขาอะไม่ได้อันนี้ความรู้สึกของเราอะมันบอกเนาะว่าเขาแอบมีคนอื่นหรือเขามีคนอื่นอยู่แล้วทำไมเขาทำเย็นชากับเราเวลาที่เขาห่างไกลเราไป เวลาตอนอยู่ด้วยกันเขาก็รักเราดีช่วยเหลือเราเรื่องเงินทองเรื่องครอบครัวดูแลอะไรอย่างเงี้ยดีเนาะตอนอยู่กับเราพอตอนห่างไปเขาก็เย็นชากับเราเงียบหายจากเราไป มีการบล็อกเราไปอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงเป็นแบบนั้นเนาะโอเค ทีนี้เรามาเช็คพลังงานนะคะ อ่า เรามาเช็คพลังงานนะคะไพ่ทาโร่อีกสำรับหนึ่งนะคะ ว่า อ่า ว่าจะออกไปเป็นในแนวทางไหนนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ขอพลังงานไพ่เพิ่มนะคะ คือมันเป็นการหยุดนิ่งในความสัมพันธ์ แต่ก็ยังคงมีความรู้สึกต่อกันอยู่เนาะ เป็นความรักที่เป็นตัวเลือกจริงๆด้วย The Lover ยังมีความรักอยู่ตรงนี้เนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกเหมือนหนักเหนื่อยอะนะคะ อืม ยังหนักเหนื่อย เป็นความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่ง King of Pentacles ก็คือมีพลังงานชาวธาตุดินเนาะ หยุดนิ่งไปแต่ก็คงยังรอคอยกันอยู่เนาะ ยังรอคอยกันอยู่ แล้วก็ยังแบบดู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 กันอยู่เนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่เวลาคบกันเนี่ย รู้สึกเหมือนหนักเหนื่อย บางคนอาจจะมีพลังงานที่ผู้ชายอายุน้อยกว่าเราอย่างเงี้ยเนาะ แล้วผู้หญิงอายุเยอะกว่านะ เป็นความรักที่ เป็น เป็นความรักจริงๆแหละ ทั้งคุณทั้งเขารักกันทั้งคู่เนาะ แต่มันยังเป็นแบบเหมือนความรู้สึกที่เขาเรียกยังไงอะเอ่อ ความรู้สึกที่คงอยู่อะ มันเป็น มันเป็นความรู้สึกที่เรายังเขากับเราอะยังถือไว้ แต่ยังรู้สึกหนักเหนื่อยในความสัมพันธ์ ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกอะไร ก็เลยเงียบ แล้วก็หยุดสถานะกันไปสักพักหนึ่ง หรือว่าเย็นชาใส่กัน อยากให้อีกคนหนึ่งง้อ อีกคนหนึ่งไม่ง้ออะไรแบบเนี้ยนะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะบล็อกกันไปแล้วด้วยเนาะ โอเค ทีนี้มาขอไพ่คำแนะนำเนาะจากไพ่แม่มดนะคะว่านะคะ ไพ่แม่มดวิชชี่เนาะ จะแนะนำอะไรผู้ที่อ่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ขอ energy นะคะ ถ้าเกิดว่าชาววันพฤหัสบดีนะคะ มีเรื่องคิดเครียดคิดวิตกกังวลนะ แอดไลน์ดูดวงส่วนตัวนะคะ สามสิบนาที ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หมอทิ้งไลน์ลิงก์ไว้ให้ได้ ตรงใต้คอมเมนต์เนาะที่รักเพื่อนๆ โอเค เรามาขอพลังงานไพ่แม่มดนะคะ อันนี้มันเป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ เหมือนเราอยู่ด้วยความเหงาๆอะเนาะ มีแฟนเหมือนไม่มี อยู่ด้วยความโดดเดี่ยวเนาะ อยู่ด้วยความโดดเดี่ยวเดียวดาย มันเหมือนเราอะนะคะ อ่านเขาไม่ออกเนาะ ผู้ชายคนที่นิ่งเฉย ผู้ชายคนที่เย็นชา ผู้ชายดูที่เข้มแข็งคนนี้เนาะ ไพ่ The Sun นะคะ ไพ่ The Sun มันเหมือนว่าเราอ่ะเป็นที่รักของกันและกันนะคะ แล้วก็มีพลังงานสี่ไม้เท้า Wheel of Fortune มันเหมือนว่าจะเป็นพรหมลิขิตเนี่ยที่ทำให้เขากับคุณนะคะ ได้มาเจอกัน อาจจะมีพลังงานที่เป็นไพ่อ่าพลังงานของคนที่เป็นเด็กกว่านะคะ รักเพศเดียวกันก็ได้นะคะ เป็นคนที่นะคะเอ่อเขาเรียกว่า มีมีพลังงานที่เป็นคนที่ทรงเสน่ห์ เป็นคนที่หน้าตาดี เป็นคนที่บุคลิกดี ใครเห็นใครพบใครก็รักนะคะ แต่ในอนาคตนะคะ แนวโน้มเนาะในเดือนกันยายนเนี่ย คือมันเหมือนว่าคุณรู้สึกเหมือนว่าอ่าน อ่านความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณไม่ขาด อ่านไม่ออกนะคะ ด้วยความด้วยความรู้สึกที่เราอยากจะเรียนรู้เขาหรือศึกษามาอย่างยาวนาน ศึกษานิสัยใจคอ เราก็ไม่รู้เนาะ เพราะมันเป็นไพ่แม่มดที่แบบ จุดเทียน แล้วก็มีใยแมงมุมขึ้นเนี่ย คือเหมือนเราอ่านหนังสือ เราอ่านไม่ออกในความรักความสัมพันธ์ของเราเนาะ อันนี้คือต้องดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะ แล้วก็ ไพ่ The Sun เนี่ยมันเหมือนว่าบางทีคนที่นิ่งเงียบไปอาจจะนะคะ ข้อหนึ่งคือเขาไปเริ่มต้นใหม่ เขาบอกไพ่บอกว่า The Sun คือให้เราเริ่มต้นใหม่ คบหาคนใหม่ ข้อที่สองคนเก่านะคะ ถ้ามันเป็นพรหมลิขิตที่เราเป็นเนื้อคู่กัน สี่ไม้เท้านะคะ เป็นไพ่บ้าน เป็นไพ่ครอบครัวนะคะ เป็นไพ่ Wheel of Fortune คือมันเหมือนว่ากงล้อแห่งโชคชะตา จะทำให้คุณกับเขานะคะ ได้กลับมาคบกันใหม่ ได้กลับมาติดต่อใหม่ แต่อันนี้คือมันจะเป็นแบบภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งเนาะ บางคนอาจจะกลับมา บางคนไม่ได้กลับมานะคะ อันนี้เป็นพลังงานแค่เดือนกันยายนเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าหลังจากนั้นก็คืออันนี้คลิปนี้จะเป็นแบบว่าแค่เดือนกันยาเนาะ ช่วงสั้นๆแค่นั้นนะคะ เพื่อนๆที่รักเนาะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอแจนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์ด้วยถ้าชอบคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ